สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ วันนี้ก็ เราก็มาดูบุญเหลือบุญรอดกันนะคะ ก่อนจะไปดูบุญเหลือบุญรอดนะคะ เราก็ไปดูย่ากันก่อน FC เป็นยังไงบ้าง หมอกลง หมอกลงสดชื่นขึ้นบอหญ้าเฮ้า
เป็นพุ่ม
หญ้าเฮ้าเป็นยังไงสดชื่นขึ้นไหม
มันจะเป็นลูกป้อมยาวอะไรนะย่า
หญ้าเฮ้างามขึ้นบ่
โอ้ยงามแต่หมองไก่ขี้ง่วนนี่ล่ะ
บ่ไก่ขี้งัวก็บ่งามบ่
เออหั่นน่ะ บ่ไก่ขี้ง่วกับบ่งามแล้ว
<laughs> เมื่อเช้านะค่อยเปิดน้ำใส่อันนี้นะมันเต็มอยู่บ่เฮ้ย
ผักเฮาก็สิได้กินกับป่นแล้วย่า
โอ้
ผักก็ใกล้จะได้กินกับป่นแล้ว
นี่ไง เพราะว่าเมื่อเช้านี้เปิดน้ำให้
เจ้าเอาอันนั้นมาจะบอกเอาขันมาจะบอกเขาสิเปลี่ยนน้ำ
ไม่ได้เอามา
ก็จะเปลี่ยนน้ำแล้ว
เขาไม่ได้เอามาเลย
แล้วจะเปลี่ยนมาไว้ตรงนี้นะย่ามาไว้ตรง
โอ้มันอึใส่บ่
เออ ก็จะเปลี่ยนแล้วก็จะเอามาไว้ข้างหน้าดีกว่า
บ่
เพราะว่าอยู่ตรงนั้นนะมันอยู่ทั้งอัน ข้างหลัง
เจ้ายางไปเอามาไว้นี่พี่เลยไม่ต้องเอาไปส่งค่อย
ขันบ่
เออ
เออ
เอาไว้นี่เลย เมื่อคืนนี่ประดาดังไฟเข้าไปป้า
เป็นไงย่ายุงหายหมดเลยบ่
<laughs> ไปบ้านค่อยไม่มียุงเลย
เออมันยุงตอนที่ค่อยมาดังไฟนะย่าเอ้ยยุงจนเต็มกระโตค่อยเลย
มันเยอะ บ่
หุ้มหมดเลยแล้ว
โอ้อันไฟอันนี้มันไม่ได้ไล่ยุงบ่
ก็แล้ว ฮะมันไล่แมลง
มันไล่อยู่ มันไล่แมลงเฉย
เออไล่แมลงที่แบบว่ามันบินมาแล้วมันเห็นแสงไฟมันบินหนีแต่ว่ายุงมันไม่ได้ยาน้ได
ๆนะ โอ มียานเนาะ
อืม ยุงมันไม่ได้สายตามั้ง
ยุงมันเยอะ <laughs> เขาบอกไฟไล่แมลง
เออ
เขากรีดยาง
พอควันพอค่อยดังไฟคือรถยุงเฮหมดเลย
โอ้ยบ่มีหญ้าเลยบ่นี่
ไม่ต้องเกี่ยวให้มันหรอกตอนเช้านะย่าเอาไว้เกี่ยวแล้วตอนแรง
ตอนแรงบ่
เออมันกินตอนเช้าอิ่มแล้วมันไปแล้วมันนอนโคโลอยู่มันไม่กิน
มันบ่กินหญ้าบ่
เออ
เออ เอา
ข้าวตอนบ่ายๆแล้วข้าวเกี่ยวให้มันกินตอนข้าวแรงนะ
อันนี้จะเอาเพิ่มให้มันบ่
โอ้ยมันไม่กินหรอก
นี่กินฟางมันไม่กินให้มันมีอันนั้นอะดังไฟเฮ้ยบ่
มีละ ไม่มีดัง
มา
ไว้ที่นี้เอาดังตอนแรง
จะไปเกี่ยวหญ้าไว้ก่อนจักกะตาหนึ่ง
เออเกี่ยวแล้วก็เอาไว้ให้มันกินตอนแรงย่าเอ้ย
เพราะว่าตอนกลางวันมันร้อนไปเกี่ยวหญ้าไม่ได้
มันอันนั้นมันกินตอนเช้าเลยอิ่มแล้วข้าวไปกินหญ้าแล้วมันนอนมันอิ่มแล้ว
อ่ะ บ่
มันอิ่มแล้วมันก็นอนน่ะ
ตอนแรงค่อยให้มันกิน
เออแต่แรกเขาเอามาไว้อยู่นี่นะ Morning morning morning
โอ้ได้แล้วพนักงานไปเกี่ยวหญ้ากับเรา
เออ ใครไปเกี่ยวหญ้า
เจ้านั่นเลย
ใครไปเกี่ยวหญ้า
กำลังจะว่าคุยกันกับป้าดาว่าจะพากันไปเกี่ยวหญ้า
อ๋อ
นี่ไงได้แล้วพนักงานแบกหญ้ามา
โอ้พนักงานแบกหญ้าเอ้าไม่ได้เอาขามาเลยนี่
จ้า ไม่ได้เอาขามาบ่
โอ้ยเนาะ
มาคุยกันกับป้าดาว่าป้าพาไปเกี่ยวหญ้ามาไว้
เกี่ยวหญ้าตรงไหน
นี่เขายังชั่วแล้ว เมื่อคืนไปหาหมอเขาก็ฉีดยาให้
ไปหาหมอที่ไหนหมอวินยู
ที่โรงพยาบาลบ้านม่วง
อ๋อไปโรงพยาบาลเลย
ไปโรงพยาบาล
อ๋อ
ก็ค่อยยังชั่วแล้ว
ฉีดไปเข็มหนึ่ง
ฉีดไปเข็มหนึ่งแล้วก็ยา
อ๋อค่ะ
ให้ยามากิน
จ้ะ
แล้วก็เสือบอกว่าวันนี้ลานพักผ่อนทั้งวัน
ลาพักผ่อนโอเคค่ะ
ลาเขาบอกว่าลาพักผ่อน
เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาก็ คือแอนอยู่ข้างบนเสือเขายกมา กระเป๋ามืด
แล้วเขาบอกว่ามันช่วงที่เขาก้มลงน่ะมัน
เออตรงบันไดพอดี
เอวใช่
แล้ว
องค์เอวมัน
มันดังแคระ
ใช่ดังไม่แรงมันบอกดังแก๊กหนึ่ง
เออ ดังแก๊ก
ดังแก๊กเดียว
เออแก๊ก
ดังแก๊กเดียวกระดูกพลิกล็อก
เออทีนี้
นั่นแหละ
กระดูกไม่เข้าล็อก
คอยวางเลย
เนอะ
คอยวางกระเบื้องนั้นลงเลย
เออ
เออเพราะว่าคอยก็แบกเครื่องตัดหญ้าเนาะคอยก็ไม่กล้ายกไง
อ่า แล้วก็เลย
คอยวางลงเลยตรงนั้นเลย
แต่แหละเขาบอกว่าเสือถ้านอนรออย่างนี้มันไม่หายถ้าเราไม่ไปหาหมอ
เออ
ก็เลยพากันไปเลยแหละไปก็เป็นเพื่อนเสือไปไม่ได้มีอะไรไปเป็นเพื่อนเฉยๆคนป่วย
เออก็ดีแล้วดีแล้วค่ะ
คนป่วยขับรถคนป่วย
อ่ะไป
ไป อ่ะเป็นกำลังใจให้เสือวันนี้ขอให้หาย
ขอให้หายไวๆเนี่ยค่ะ
จ้า
มาถึงเราก็ได้
ไป
เกี่ยวหญ้าเลยเอ๊ะเห็นเพิ่นเก็บยางเมื่อกี้เนาะไง
ไปแล้วอุปกรณ์ ไม่เขากรีดยาง
ป้าดาไปเกี่ยวอันที่มันขึ้นใหม่ๆนะงามแท้
ไหนขึ้นใหม่ๆอยู่ไหน
เกี่ยวตัวเด้อ
เขียวๆนั่นน่ะ
บอกมาสัน
เอา
มันสั้นแล้วมันเกี่ยวหญ้าได้เหย
โอ้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสมากเลยวันนี้โอ้ดู
เกี่ยวหญ้ามันเกี่ยวทั้งพี่พอเกี่ยวง่าย
สวยมากเลยนะ FC บรรยากาศนะ
ฟางทั้งพี่น่ะมันเกี่ยวง่ายมันสูง
เอ้ายังไม่ได้ทักทายเขาเลยเนี่ย
ฟังอยู่ดีใจที่จะไปหาอาหาร
เขาบอกว่าขอบคุณนะที่พากันหาอาหารให้ค่อย
เดี๋ยว ยังไม่ได้ทักทายเลยมาเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปก่อน เข้ามาในสวนยางขอหญ้าหน่อยเด้อ <laughs> เกี่ยวหญ้าให้บุญเหลือบุญรอดก่อน ค่อยเมื่อว่าในบ้านค่อยอย่างลงได้
อืม
เอออย่างลงได้26 บาทมันบอก
เขาเราเรื่องคือกันล่ะ
เออมันว่าจักบ้านเพนเลยจีนเขายุดยาวรถยางเขาโลกยางเขาโลกยางลงเลยมันว่า
ตัดหญ้าให้หญ้าอ่อนให้มันขึ้น
อยากลงจังว่าล่ะ
เออแต่กี้ยัง31 32มันว่านี่ว่า
หญ้าอ่อน
26 บาทอาจารย์โอ้ยจ่ายละ เห็นรัฐบาลอย่างลงเลย
โอ้เดินมาสักไกลเลย
ว่าถ้าเราเกี่ยวตรงนี้มันสูงก็เลยเกี่ยวง่ายถ้าเกี่ยวยากเอาเกี่ยวตรงนี้ต่ำมันเกี่ยวยาก
โอ้ มีหน้า มันสูงเพราะว่ามันอ่อนเนาะ
เราก็เอาเกี่ยวยอดมัน
อืม ดูมันอ่อนนะ FC หญ้าอ่อนหญ้าอ่อน นี่ดูหญ้าอ่อนมากเลยนี่ อืม งามแท้งามแท้ดู งามมากเลยดู ดู โอ้เขามองตามหลังเลยเมื่อกี้นะเดินมาย่าชี้ บอกว่าหวานปากแต่เช้าเลยวันนี้
ประดาบอกว่าต้องให้มันกินมันไม่กินหญ้าเลยค่ะ
อืม
แต่เราก็มองบนเรือบนรอดแล้วก็อดไม่ไหว
อืม
กินตอนเย็นเอา
โอ้ยเกี่ยวแล้วก็ให้มันกินเถอะ
นี่แหละ
เกี่ยวแล้วก็ให้มันกินเถอะจะให้มันอดทำไม เออวัวมันก็อยากกินเนาะ
ก็เราว่า
อืม เพราะว่าถ้ามันพูดได้มันคงจะบอกว่า ขอกินหญ้าแน่ขอกินหญ้าแน่ ไม่เย็นก็ไม่มีหญ้ากินด้วย
ใช่พวกเย็นมันไม่มีหญ้าตอนนี้
ไม่มีหญ้ากินเลย
ถ้าเราวันนี้ก็ถ้าเราอันนี้ก็เราก็ไปเอานู่นเลย
หญ้านะไปเกี่ยวตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปห่วงหญ้า เดี๋ยวพาไปเอง ไม่ห่วงดอก เกี่ยวหญ้าแล้ว
คอยจะห่องกันเลย ตอนเช้า
คอยก็ยังงงอยู่ว่าจะแบกได้ไหม
ให้มัน เหมือนเรากินกาแฟ
เออ
ตอนเช้าเราก็ต้องห่อขนมปังกาแฟ
เดี๋ยวจะมาคุยแกว่า เจ้าอยากกินข้าวเช้าได้เหรอ เออเจ้าไปกินข้าวตอนเย็นโลก โอ้โห มันจะตก คอยเห็นมันมองหน้าจึ๊บจึ๊บจึ๊บคอยก็รู้แล้วมันต้องการยาก
มันจะตอนเย็นวาง
นี่ค่ะ FC โอ้โหวันนี้ไม่ได้ถือไม้มาเลยนะคิดว่าจะได้ มาเกี่ยวหญ้านะ FC โอ้ดูอ่อนๆอ่อนๆทั้งนั้นเลยดู FC เอาเครื่องมาตัดเอาโลด
เออพลวะ พลวะโป๊ะ
อาโพบอกว่าเอาเครื่องมาตัดเอาโลด
เครื่องมาตา
มันเอายอดอ่อนๆขอบคุณมากเลยนะคะอาโพ โอ้ได้แล้วย่าได้แล้ว ได้แล้วเต็มตะกร้าเลย
ตะกร้าแล้วบอก
นี่ไง โอ้ได้เลยเต็มตะกร้าหนึ่งป้า เอา FC ได้แล้วหนึ่งเต็มตะกร้าไป โอ้ยตัวนี้ก็ดีใจแล้วนี่ เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม ตรงนี้ยายหย่อนหย่อนอ่อนๆเลย ไปเลยอ่ะไป ไปแบก
เอากล้องก่อน
อย่ามาจับหน้าข่อย
ไป พนักงานแบกค่ะ <laughs> พนักงานแบกหญ้า
ถ้าเบรกก็ต้องแบบนี้อย่าชี้
อ่ะแบกเลยแบก
เอาเกี่
พนักงาน
ยวมาเก็บเอาเกี่ยวมาเก็บ
มาจะถือสองอัน
นี่ก่อน จะแบกก็ต้องอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ได้คอนเทนต์
อ่ะ ไป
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 อุ้ยมองแล้วมองแล้วยายชี้
มองแล้วใช่ไหม
มองแล้วนน
เพราะเมื่อวานนี้เขาไม่ค่อยอิ่มนะ
ใช่
เพราะว่าท้องเขา
มันไม่ได้มีอะไรกินเลย
วาบมากเลย ใช่
คอยตื่นมาก็หิวข้าวแล้วนี่ เมื่อเย็นก็ไม่กินข้าว
อืม ใช่เรายังหิวเลย เราไม่ได้กินข้าวเย็น
เนี่ยคอยหิวข้าวแล้วท้องร้องปวด
ใช่
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วอุ้ยยายา ดู มาแล้วแม่บุญเหลือ มาแล้วจ้า
มาแล้ว
ย่าดูมันจะเงยย่าดูมันจะเงย
สะเงอสะแง
เออตังแงมาแล้วอาหารเช้า
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วจ้า
เช้ามา
เอาเกี่ยวออกก่อนนะ
เอาออกก่อนไม่ลืมไม่ลืม
เออ
นั่นแหละ
เอา
โอ้ยเดี๋ยว
อืม
ใจเย็นใจเย็น
หิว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 
เดี๋ยวเอาเขียวออกก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หิวแล้วหิวแล้ว
โอ้ยหิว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 
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เขาไม่ได้กินเด้ ท้องว่าง
อืม
นี่นะ FC โอ
เพราะว่าที่กินไปก็ย่อย้ ย่อยหมด
ย่าเอ้ยดู
ย่อยหมดแล้ว
มับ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 เลย
ย่อยหมดแล้ว พี่เสือเป็นอะไรนะคะ
อืม
น่าจะก้มแล้ว
อืม
ก้มยกของแล้วขึ้นลุกขึ้นมาผิดท่า ก็เห็นเขาเป็นอสมเขาบอกว่า
อร่อย
เขาสอนเราว่าเออเวลาจะก้มเวลาจะเงยนะให้ทำท่าแบบนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะไปบอกอสมว่าไหนไหนก้มก้มท่าไหนอสม
<laughs> เป็นเองใช่ไหม
เออ
อ่า
อืม
สอนสวบอกว่าเออถ้าจะลุกถ้าจะนั่งนะให้ลุกย่อๆตรงๆนะเดี๋ยวนี้อสม
ใช่ ย่อๆจังเลย
โอ้ย่ามามุมนี้ย่ามามุมนี้สวยนี่
เจอกับตัวเองแล้ว
เนอะ
ได้เห็นย่าด้วยนี่โอ้ดู
เดี๋ยวจะไปถามอสมว่าเป็นยังไงอสม
โอ้มุมนี้นี่สวยสวยเจอย่าด้วยนี่
อืม
โอ
คุณลมเย็น้นะคะสู้ๆค่ะ
ยอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC
ไปดูทุกช่องเลย
จ้าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
นะ ฝากชม นะให้กำลังใจนะ
อย่างน้อย
นะคะ
ก็ติดด่านให้จัก ให้ติดด่านให้5 นาทีขึ้นนะคะ
เดี๋ยวคอยไปตากผ้าคอยพันผ้าไว้
สวัสดีค่ะ